รถอเนกประสงค์คันนี้นะคะเจ็ดที่นั่งนะคะในราคาไม่ถึง สามแสน บาทนะคะ อยู่เพียงแค่ สองแสน นิดเดียวเท่านั้นเองนะคะ ฝาโปร่งเดิมๆแบบนี้นะคะ ไม่มีรอยถอด ไม่มีรอยแกะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะคะ ยางใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม นะ ดอกยางเหลือเพียบเลย เหลือเต็มเลยนะคะ ใช้ได้สบายๆอีกยาวๆเลยนะคะ ใครบอกว่านั่งอินโนวาคันนี้แล้วร้อนนะคะ ไม่ร้อนแน่นอนนะคะ เพราะว่านั่งด้านหลังนี่มีแอร์ มีแอร์ตลอด วันนี้นะคะเราเอารถอเนกประสงค์นะคะ วันนี้เราเอารถเบาๆมารีวิวกันบ้างนะคะ วันนี้นะคะรถอเนกประสงค์คันนี้นะคะเจ็ดที่นั่งนะคะในราคาไม่ถึง สามแสน บาทนะคะ อยู่เพียงแค่ สองแสน นิดเดียวเท่านั้นเองนะคะ ก็คือคันนี้นะคะจะเป็น Toyota Innova นะคะ คันนี้นะคะปี สองพันสิบ นะคะ ได้รถเจ็ดที่นั่งนะคะ ปี สองพันสิบ คันนี้เครื่อง สองจุดศูนย์ นะคะ ตัว G นะ รถปี สองพันสิบ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ด้านหน้านะคะ กระจังหน้าเป็นแบบโฉมปี สองพันสิบ นะคะ ไฟหน้านะคะเป็นแบบไฟดวงใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ด้านล่างมีไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะล้อแม็กนะคะ เดิมจากโรงงานเลยนะคะ ยาง ยางใหม่นะคะ ยางใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม นะ ดอกยางเหลือเพียบเลย เหลือเต็มเลยนะคะ ใช้ได้สบายๆอีกยาวๆเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าอีกยาวเลยนะ ยางสี่เส้น ด้านข้างนะคะ ติดกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ฟิล์มกรองแสงนะคะ ติดให้เรียบร้อยแล้ว เรียกได้ว่าคันนี้นะคะ เราตอนออกรถเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อย ลูกค้าไปเติมน้ำมันวิ่งใช้งานเท่านั้นเอง ด้านหลังจะเป็นฝาท้ายแบบนี้นะคะ มีโลโก้ตัว G แบบนี้นะคะ คันนี้นะคะเป็น Innova ตัว G นะคะ ซึ่งตัว G นะคะจะเป็นตัวรองท็อปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายใน ตัวรองท็อปนะคะ ต่างกันที่เบาะนะคะ เบาะนะคะจะเป็นเบาะผ้ากับเบาะหนังนะคะ คันนี้จะได้เป็นเบาะผ้านะคะ แล้วก็เบาะจะเชื่อมต่อกันแบบนี้ นะ แต่ถ้าเป็นตัว G มันจะเป็นเบาะแยกนะคะอ่ะด้านในนะคะ ปูพรมกระดุมรอบคันนะคะ แล้วก็เบาะแถวสามนะคะ แขวนได้แบบนี้เลยนะคะ รถสวยสภาพดีนะคะ อ่ะเดี๋ยวไปดูภายในกันค่ะ ต่อไปไปดูภายในกันนะ คันนี้นะคะ ปี สองพันสิบ มาดูภายในกันนะคะ เป็นเบาะผ้าแบบนี้นะคะ ไปดูสภาพเบาะกันนะคะ สภาพเบาะนะคะ ไม่ขาดไม่ยวบไม่ย้อยนะคะ ดูเลย ดูได้เลย นะ สภาพสีเนี่ยดู เป็นแบบนี้นะคะ ด้านในนะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยหนังดำ นะคะ แล้วก็เลขไมล์นะคะ คันนี้รถปี สองพันสิบ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น สองร้อยเจ็ดสิบ กว่าโลเท่านั้นเอง นะคะ แล้วก็จอนะคะ ก็จะเป็นจอแบบทัชสกรีน นะ คันนี้ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้เลยนะคะ จอแบบนี้นะคะ แอร์นะคะ เป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ เกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้ นะด้านบนมาดูด้านหลังคากันบ้างนะคะ หลังคานะคะไม่มีร่องรอย ร่องรอยของอ่าการขูดขีดใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วรถปี สองพันสิบ นะคะ รถปีนี้เดี๋ยวเราไปดูทางด้านคอนโซลกันบ้างนะคะ คอนโซลนะคะ รถใช้งานหนักไม่หนัก หรือว่าเจ้าของเดิมดูแลดีไม่ดีมาดูคอนโซลกันเลยนะคะ คอนโซลนะคะนี่ ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยหักนะคะ ไม่มีร่องรอยของการขีดข่วนนะ อ่ะตรงนี้ <coughs> เป็นที่ ใส่ของนะคะ ไฟฟืนติดหมดนะคะ ทุกดวงนะอ่ะ อันนี้เป็นที่ปรับแอร์นะคะ แล้วก็รถปี สองพันสิบ มีจอกลางแบบนี้ด้วย นะคะ มีจอกลางแบบนี้ อ่ะแล้วก็แอร์นะคะ ต้องบอกคันนี้เป็นแอร์ราวนะ มีแอร์ด้านหลังเรียบร้อยแล้ว ใครบอกว่านั่งอินโนวาคันนี้แล้วร้อนนะคะ ไม่ร้อนแน่นอนนะคะ เพราะว่านั่งด้านหลังนี่มีแอร์ มีแอร์ตลอดนะ แล้วก็ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันค่ะ นะคะ ภาษีนะคะ เราต่อให้เรียบร้อยนะคะ ภาษีใช้ได้ยาวๆอีกปีหนึ่งเลย นะ ภาษีพรบนะ แล้วก็คันนี้นะคะ มาดูที่ห้องเครื่องกันนะคะ รถปี สองพันสิบ เรามาดูสภาพกันนะคะ ว่าสภาพดูดีแค่ไหนนะคะ รถเจ้าของคนเดียวนะ ฝาโปร่งเดิมๆแบบนี้นะคะ ไม่มีรอยถอด ไม่มีรอยแกะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำ เครื่องยนต์นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ สองจุดศูนย์ จี นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นรองท็อปนะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่กำลังสนใจมองหารถครอบครัวนะคะ ในราคาสบายๆแบบนี้นะคะ สองแสนนิดเดียวเท่านั้นเองนะคะ คันนี้นะคะเป็น Toyota Innova สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบ นะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะคะ ซื้อเงินสดจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่นะคะ หรือลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ จะสอบถามข้อมูลรายละเอียดต่างๆนะคะ ไม่ว่าเป็นการซื้อการขายรายละเอียดตัวรถนะคะ ติดต่อตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะคะ ลูกติดต่อปั๊มโดยตรงได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่จะเดินทางเข้ามาดูรถด้วยตัวเองนะคะ มีลิงก์แปะไว้ให้อยู่แล้วนะคะ สิบเอ็ด สิบสอง ออโต้นะคะ search เข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาเยอะๆนะคะ ใครที่สนใจรถเจ็ดที่นั่งนะคะ เรามีรถให้เลือกมากกว่า หนึ่งร้อย คันนะคะสำหรับวันนี้เราลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ